โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็ผมชิโร่นะครับ แล้วก็อยู่ใน map SECOND PIECE กันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิวดาบริมุรุนะครับ ก็เป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะสวยนะ แล้วก็แรงด้วยนะครับ และที่สำคัญคือมันแรงมากนะครับ เพราะว่า มันไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเองนะครับนะ ก็ถ้าอยากได้จริงเนี่ยก็ต้องซื้ออย่างเดียวครับ ราคาก็200บวกๆอ่ะประมาณนี้ผมได้มาในราคา200โอ้ลิ้นพันกันเลยนะครับโอเคครับมาเดี๋ยวเรามา test damage ดาบของริมุรุกันนะครับก็สำหรับดาบริมุรุเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ3 skill นะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับท่าฟันก็ประมาณนี้เลยครับตีมือเดียวเนาะถ้าเป็นดาบอิจิโกะหรือดาบอื่นเนี่ยจะตี2มือหรือไม่รู้นะแต่ถ้าริมุรุเนี่ยจะเป็นการตีมือเดียวนะครับนะโอเคแล้วก็ดาบริมุรุมี3 skill นะครับเดี๋ยวเรามา test damage กันดีกว่านะสำหรับการตีธรรมดาลองแบบไม่มีฮาคินะครับ ปรับ เท่าไหร่นะ ประมาณ 31,000นะครับโอเคประมาณนี้ดาบริมุรุเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นดาบที่ damage แรงมากนะครับผมพูดเลยว่าแรงจัดๆเดี๋ยวทุกคนคอยดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหน โอเคเดี๋ยวลองเคลือบฮาคิดูนะ ปึ๊บ เท่าไหร่ดูกันครับปึ๊บฮะ39,000ครับนะเพิ่มมาประมาณ 8,000 กว่านะประมาณนี้ก็คือค่อนข้างที่จะแรงครับ แล้วก็สำหรับ skill Z นะครับจะเป็นประมาณนี้นะ skill Z เนี่ยจะเป็นการฟันไปข้างหน้าแล้วก็ระยะเนี่ยไม่ได้ไกลมากระยะเนี้ยน่าจะไม่ถึงนะครับเห็นปะ แต่ว่า damage เนี่ยแรงนะสั้นๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าแรงจัดผมบอกเลย ประมาณนี้ครับก็ระยะค่อนข้างที่จะใกล้ถึงกลางประมาณนี้สำหรับ damage เนี่ย ทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะตกใจนะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูผมเห็นครั้งแรกผมยังฮะอย่างว้าเลยอะดูนะ ครับ ถ้ามีฮาคิก็100,000ครับผม <laughs> ทุกคนมองไม่ผิดครับ100,000จริงๆเดี๋ยวผมซูมเลยคือผมเห็นครั้งแรกผมยังงงเฮ้ยดาบอะไรมัน damage จะเป็นแสนเลยเหรอนี่ครับ100,000นะ คือแรงจัดเดี๋ยวลองแบบไม่มีฮาคิดีกว่าอะ เมื่อกี้ผมเคลือบฮาคิเนี่ยอาจจะแรงอ่ะลองไม่มีฮาคิดู อ่ะครับมาเดี๋ยวเรามาลองแบบไม่มีฮาคิปรับ89,000ครับทุกคน คือแบบ จะแรงไปไหนครับพี่นะสำหรับ skill X ก็จะเป็นการยืนชาร์จนะครับระหว่างที่มันชาร์จเนี่ยจะขยับตัวไม่ได้นะถ้า X เนี่ยจะเป็นการทำ damage แบบวงกว้างนะครับนะdamage ผมก็ยังไม่รู้นะว่าแรงหรือเปล่า โอเคเอาตายห่าเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกันที่ skill X บ้างนะครับ skill X ของเดบูรุเนี่ยจะทำ damage เป็น damage หมู่นะครับนะแต่ว่าจะเป็นการสุ่มนะสมมติศัตรูยืนอยู่กันประมาณ4ตัวเนี่ย ริมูรุจะตีแบบสุ่มนะครับเดี๋ยวดูแล้วกันจะได้เห็นภาพปั๊บ เห็นไหมครับเนี่ยตัวกลางไม่โดนเห็นไหมตัวกลางกับตัวนู้นไม่โดนเดี๋ยวผมลองอีกรอบนึงผมมั่นใจเลยว่าจะไม่เหมือนเดิมแน่นอน ตึ๊บ เห็นไหมครับรอบนี้ไม่เหมือนเดิมนะเห็นไหมมันจะเป็นการสุ่มอ่ะสุ่มทำ damage นะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า pattern มันเป็นยังไงแต่มันก็สุ่มอ่ะนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู damage ก่อนดีกว่าแล้วลืมให้ดู damage นะครับมา อันนี้แบบมีฮาคินะครับโทษนะครับเมื่อกี้มุมกล้อง bug อ่ะเดี๋ยวลองดูแบบมีฮาคิ ตุ้ม 79,000นะครับประมาณนี้แต่ skill Z เนี่ยแรงแรงกว่านะแต่ skill นี้เป็น damage หมู่ลองแบบไม่มีฮาคินะครับ ปั้งอ้าวไม่เห็นนะครับโอเคเดี๋ยวลองอีกรอบนึง ไม่เห็นไม่เห็น ปึ๊บ เอ้า <laughs> มันสุ่มอ่ะทุกคนดูดิมันสุ่มจริงๆนะ บางทีตัวที่อยู่ข้างหน้าก็ไม่โดนงงเหมือนกันประมาณ 63,000ครับประมาณนี้ skill X เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะหมายถึงแบบไอ้ pattern การใช้ของมันมันค่อนข้างที่จะแปลกอะคือถ้าเป็นดาบอื่นก็ข้างหน้าก็ตายอะไรประมาณนี้แต่อันนี้บางทีแบบยืนอยู่จ่อๆมันไม่โดนนะครับมันไปโดนตัวอื่นแทน ก็สำหรับ skill X นะครับผมว่าถ้าจะให้โดนแน่นอนเนี่ยต้องอยู่ประมาณตัวเดียวนะเนี่ยมันจะโดนแน่ๆเห็นปะเนี่ย 79,000ครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยว test อีกรอบนึงขนาดอยู่จ่อๆแบบข้างหน้าครับมันไม่โดนเฉยเลยนะ เดี๋ยวลองดูว่าจะโดนไหมรอบนี้ โดนครับรอบนี้โดนบางทีเนี่ยมันจะไม่โดนนะไอตัวที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย skill X ผมก็งงกันเฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะ ดูนะรอบนี้เห็นไหมไม่โดนนะครับอะไรของมันนะครับ <laughs> pattern skill X มันแปลกๆผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง skill อื่นกันต่อนะครับก็เดี๋ยวสำหรับ skill C เนี่ยจะเป็นการปล่อยลูกบอลไปข้างหน้านะ มันเล็งได้ครับเห็นไหมมันเล็งทิศทางได้นะ ปึ๊บเห็นไหม ถ้าเป็นในมือถือก็กด shift lock ออกได้ครับแล้วก็ติ๊กจอไปตรงนู้นเห็นปะ มันจะปล่อยไปไหม โอเคครับเห็นปะมันไปนะ ประมาณนี้ครับมันเล็งทิศทางได้โอเคแต่ว่าเล่น shift lock กันดีสุดแล้วครับเชื่อผมไม่ว่าในคอมหรือมือถือนะเห็นไหม มันจะเล็งมันจะง่ายต่อการเล็งประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองดู damage แบบไม่มีฮาคิดูนะครับว่าประมาณเท่าไหร่ ปึ๊บ เท่าไหร่อะแสนปะ120,000เหรอหรือ12,000อะมองไม่ชัดเลยนะครับเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งลองแบบใกล้ๆ ประมาณ12,000นะน่าจะไม่ถึงแสนหรอกผมว่าแต่มันน่าจะทำ damage หลายฮิตนะครับแบบเป็นการทำ damage ต่อเนื่องนะเดี๋ยวลองดู ว่าตรงนี้จะถึงปะปึ๊บ โอเคโหระยะเนี่ยค่อนข้างไกลนะ ระยะไกลจัดเลยนะครับ ลองอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวลองกับไอ้นี่ดีกว่านะ ลองกับมอนตรงนี้ดีกว่ามาดูกันนะครับว่าจะถึงหรือเปล่าระยะผมว่าถึงอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวลองสุดนี่เลย โดนปะ โอ้โหมันสุดฝั่งนู้นเลยนี่หว่าทุกคนมันไปถึงสุดฝั่งนู้นเลยนะก็ไม่มีฮาคิประมาณ12,000นะครับเดี๋ยวลองแบบมีฮาคิดูนะ ประมาณ15,000นะครับแต่มันทำ damage ต่อเนื่องนะอย่างที่บอกดาบริมูรุเนี่ยมันโกงตรงที่ว่า skill Z เนี่ยมันแรงมากครับแล้วก็ skill เนี้ยน่าจะเป็นอมตะนะถ้าให้ผมเดา โอเคครับแล้วถ้าเราอยากลองจะ test damage หรือ test ว่าดาบของเรามันเก่งเก๊งแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องมาตีบอสนะครับเราไม่ใช่ไปตีมอนกีกี้นะมันตายง่ายไปมาผมซัดกับโกโจเลยนะครับนะขออนุญาตกด skill C กลางมุกเกนขึ้นมาก่อนเลยครับแล้วก็ฟันไหมครับ skill Z โอเค ผมโดนกลางอาณาเขตนะแทนที่ผมจะใช้ skill กลางอาณาเขตก่อนนะ มันแบบ global cooldown ไงบอสใช้ไม่ได้นะผมใช้ไปแล้วผมพลาดแล้วล่ะสิโอ้โหแล้วตีทะลุมุกเกียนผมด้วย โอ้โหมาดิ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองดูครับโอ้โหมาดิโหแรงจัด มา เป็นอมตะหรือเปล่า skill นี้น่าจะใช่นะครับนี่ครับทำ damage ต่อเนื่องไป โอเค โอเคครับทุกคนก็ผมตีบอสใกล้จะตายแล้วนะแต่ว่าเกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อยนะครับไม่เล็กน้อยหรอกน่าจะใหญ่หลวงก็แหละก็คือผมกดดาบริมุรุไม่ได้เนี่ยผมกดใช้ไม่ได้นะครับน่าจะบั๊กต้องออกเข้าเซิร์ฟใหม่นะแต่บอสจะตายแล้วนะครับดูดิผมไม่สามารถสังหารบอสได้ด้วยดาบนะไม่เป็นไรผมก็จะใช้หมัดโกโจเนี่ยในการฆ่ามันเองนะ มันกดไม่ได้จริงๆนะทุกคนดูนะผมกดไล่ให้ดูเลยเห็นไหมมันกดไม่ได้นะครับมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ตายด้วยหมัดของตัวเองก็แหละโกโจน้อย ไอเด็กน้อยโดนไปนะครับแรงจัดผมบอกเลยโกโจน่ะแรงจริง นี่ เรียบร้อยครับสำหรับโกโจก็ แตกพ่ายครับ ปิดฉากด้วยหมัดโกโจเองครับขออนุญาตเก็บกล่องโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนั่นเองนะครับสำหรับดาบเมมูรุเนี่ยก็เป็นของ rare มากๆไปแล้วนั่นเองนะต้องรอ rerun อย่างเดียวไม่ก็หาซื้อตามกลุ่มนะครับผมได้มาในราคา200นะเพื่อนๆก็ลองไปหาดูอาจจะได้ถูกกว่านี้แหละแต่น่าจะไม่มีหรอกนะคนในกลุ่มก็ขายกัน250 300ประมาณนี้ผมได้มาในราคา200ผมว่าถูกมากเลยประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย